อสม ชวนคนไทยไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้น แม้ปัจจุบันโรคโควิด สิบเก้า ได้ถูกจัดกลุ่มให้เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง แต่ก็ยังมีแนวโน้มเกิดความรุนแรง โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด กระทรวงสาธารณสุขจึงมีแนวทางให้อสมเคาะประตูบ้าน เชิญชวนทุกคนไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้น โดยมีแนวทางการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง สำรวจ ค้นหาประชาชนกลุ่มเป้าหมาย หกศูนย์แปด ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น เข็มที่สาม และเข็มที่สี่ สอง ส่งต่อ โดยรวบรวมและส่งรายชื่อกลุ่มเป้าหมาย ให้แก่เจ้าหน้าที่รพสต หรือสถานบริการสาธารณสุขในพื้นที่ สาม ร่วมวางแผนกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เพื่อกำหนดวันในการจัดกิจกรรมรณรงค์ฉีดวัคซีนในพื้นที่ สี่ บอกต่อ แนะนำกลุ่มเป้าหมายไปรับการฉีดวัคซีนที่รพสต หรือสถานบริการสาธารณสุขตามวันที่กำหนด และ ห้า รายงานผลการปฏิบัติงานผ่านระบบฐานข้อมูลกลางของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อจัดเก็บข้อมูลการให้บริการวัคซีนโควิด สิบเก้า พวกเรา อสมนักสื่อสารสุขภาพ เร่งบอกต่อ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ด้วยการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้ครบ สี่ เข็ม ลดป่วย ลดตาย มีความปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยกันนะคะ